สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะอยู่กับ Shadowverse ใช่ไหม Shadowverse Shadowverse นะฮะ World Beyond อะไรสักอย่างนะผมเกมแนว ต่อสู้แบบการ์ดนะฮะก็ ลายเส้นสวยเลยนี่ลิงก์อะไรเดี๋ยวค่อยลิงก์ นะฮะ ก็เป็นแนวการ์ดที่ ลองไปเล่นแล้วก็
これより
งงๆอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลองดูบรรยากาศเอาแล้วกันนะครับผมก็
任務を開始する。
ยังเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ภาพ
私はドライツ
artwork มันสวยจริงๆนะเนี่ย
敵対ではなく対話を希望。
นะครับก็จะมีอันดับแรกเลยคือมีโซโล่นะ อันนี้คืออะไรเลือกคนสู้ใช่ไหมอันนี้เนื้อเรื่อง นะก็เข้าแบบ ไปดูเนื้อเรื่อง ได้นะครับเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ skip เอาก็ได้นะครับแล้วก็จะอาจจะมีต่อสู้ กึ่งสอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมประมาณนั้นนะอาจจะเป็นเนื้อเรื่องก็ ไม่รู้อะไรเนี่ยมันมีรูปดาบน่าจะต่อสู้เนาะ นะครับอ่ะ New Deck ไปเลยแล้วกัน ผม auto ไปเลยแล้วกันครับผมง่ายๆนะครับก็ไม่รู้จัด deck ยังไงอะ หมายความว่าไม่รู้ความสามารถนะก็แบบเนี้ย cooldown blah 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 draw card อะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยนี่คือการจัด deck ใช่ไหม ดึงลงดึงลง ดึงเข้าดึงเข้าเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับจบละ แล้วก็ save อ่ะโอเคนะก็จบเลยนะครับนี่คือการ set deck ง่ายๆ start ต่อ เอ้าใช้ไม่ได้เหรอ โอเคเอาไปกิดิตใหม่ก็ได้ auto ได้ไหมวะบางอันมันไม่ได้เหรอ อ่ะได้แล้วได้แล้วก็ไปครับผม งงๆกันไหนได้ไม่ได้ช่างมัน นะมีเรื่องปากใส่กันก่อนนะผมไม่รู้เหมือนกันพูดอะไรกัน นะครับอ่ะไป มาแล้วชวิง เริ่มทีหลังใช่ไหมเรา นะครับ โอเค
あなたとの対話を希望する。
อันนี้จะเป็น
幻王召喚。敵機を認識。
เหมือนเลือกนะครับว่าจะ change ไหม ใช่ไหม change ก็คือเลือกเลื่อนขึ้นนะ ผม change แล้วกัน ปึ๊บ นี่ อ่าฮ่า ค่าคอร์สเพียบเลยนะครับ โอเค ตัวเกมก็จะมีแบบนี้
恩恵
ค่าคอร์ส
さえ。
นะครับ สีเขียวก็คือใช้ player point แล้วกันนะ player point เนี่ย คอร์สเนี่ย นะครับ ในการไล่ออกมา ถ้า ไม่ถึงก็ไล่ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ ตัว ข้างบนนะ สีน้ำเงินจะเป็น attack แล้วก็ด้านล่างจะเป็นค่าพลังชีวิต หรือพลังป้องกันนั่นเอง ก็เวลาสู้ก็เอาเนี่ยหักลบกันเลย นะครับ ผมยังไม่มีนะครับผม end turn ไปเลย บ้าบอจริงๆนะครับ แล้วก็พลังชีวิตของ player เราก็คือตัวเราก็คือตัวนี้ 20 ตัวนี้ นะครับ ส่วน 4 กับ 2 นี่เป็นบัฟมั้ง เพราะเคยใช้อยู่ทีหนึ่ง เดี๋ยวผมใช้ดู ป๊าบ นะฮะ ยังใช้ไม่ได้ ตีได้ไหม ตีก็ไม่ได้นะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไง ผมก็เล่นมั่วๆ นะครับ เอามาเล่นให้ดูแล้วกัน ใครชอบสายการ์ดก็ ไปทำความเข้าใจกัน จริงๆมันถ้าอ่านสอน เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเล่นตอนแนะนำหมดมันก็น่าจะได้แหละ แต่ว่าผมข้ามมาขี้เกียจดู นะครับ คอร์ส0นะผมลงฟรีนะ ผมลงเลย น่าจะลงได้สูงสุด 5 ตัวละคร อันนี้ตรงนี้อะไรไม่รู้นะ <coughs> คอร์สเรามี 3 ใช่ไหม นี่น่าจะโจมตีได้อะไรเห็นปะ ถ้าโจมตีได้มันจะเป็น 4-4 อย่างเงี้ย มีวอวีวออะไรของมึงวะ ตีมันเนี่ย นะฮะ แลกกันแบบนี้เลย นะ รู้สึกว่าเราจะไม่คุ้มนะ ซะอย่างนั้นนะครับผม โอเค ช่างมัน มาฮะ แคนวาสอีโวอะไรวะ เพสี่ คือใครไล่ได้เยอะมันก็จะดี Restore Defense Your Leader นี่ไหม ไล่ไม่ได้ด้วย นอกัส โอเค ผมคิดอะไรไม่ออกก็ อันนี้มัน อ๋อ เป็นคล้ายๆการ์ดอันนี้นะ โอเค อะไรก็ไม่รู้ ตีไม่ได้ ยังไงเราก็ตายอยู่ดีครับผม ก็ช่างมันแล้วกัน <laughs> ให้ดูคร่าวๆ
ギラギラいたしませんか。
พวกลงมาเต็มเลย ใส่ยับ นะฮะ โอเค ขอลองอันนี้ อันนี้ แอดอะไรสักอย่างหนึ่ง ปึ๊บ นี่ โอเคคอร์สหมดพอดี อะไรก็ไม่รู้ครับผม มั่ว มั่วแบบสุดๆ หนึ่งสองนี่แล้วกันครับตีสารนะ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะครับ หัดแลกกันไป แต่ว่าผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องที่ว่า ลงไปบางตัวก็ตีไม่ได้อะไรก็ไม่รู้นะผมนี่น่าจะแพ้แหละ นะฮะ ก็งงๆนะ นะครับ ยูกิกูยังเข้าใจง่ายกว่า <laughs> อะไรเอ่ย บวก1เข้ามานะครับ อันนี้เป็น attack 4 9 นะ เท่าไหร่วะ 2 4 8 9 ยังไงก็ตายนะตัวนี้ ถ้าลงไปนะตอนนี้ ไม่เป็นไรครับผมลงเลยแล้วกัน นี่ เดฟกูเยอะ เอาเป็นสายเดฟซะด้วยสิ Evo นี่ อันนี้คือ Evo ปังเข้าไป มาครับผม ทีนี้เรา Evo ใช่ไหม ซัดเองก่อนเลย ไป จบจบ มาฮะ 7 ใช่ไหม 2 4 โอ้ มันตี 5 ว่ะ โอ้ย ใช้การ์ดอะไรไม่รู้แพ้เลย นี่แหละ มันเล่นอย่างนี้นะครับผม แต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือยังไง นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค นะฮะ งง งงแต่ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมี มันตินะครับ มีอารีนาด้วยนะ นะครับ มีการ์ด นะครับ การ์ดทั้งหมดใช่ไหมที่มี นะครับ แล้วก็ Dex นะครับ จัด Deck ให้มันแบบ น่าเล่นนะครับ อะไรเงี้ย เนี่ย new แล้วก็ จะ new deck แล้วก็จัดเองเลยหรือเปล่า หรือก็จะแบบให้เขาเรียงให้อะไรเงี้ย จัดให้ นะครับ ผมก็ ให้เขาจัดเอา นะครับ แต่จริงๆควรจะ edit ดีกว่านะ เพราะว่า มันน่าจะดูดีกว่า <laughs> มันน่าจะคอมโบดีกว่า อะไรเงี้ย เห็นไหมการ์ดเด็กหนึ่ง40ใบนะครับ ก็ มันก็จะมีบอกนะ 2 point นะครับผมก็ 11ใบนะ3 point ก็เยอะหน่อยโอเคเนี่ยผมก็ลองประมาณนี้แล้วกัน save แม่มเลยผม auto อย่างเดียวแหละขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจคนไม่รู้นะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้หน้า home เนาะ อ่ะอันนี้ shop ครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูกันอันนี้น่าจะเป็นกาชาปองใช่ไหม เรามีคอร์สอยู่1อันครับผมเราเปิดเลย บึบ เปิดหนังสืออ่านหน่อยสิ ชวับ มันก็ลูดปรื๊ด อือหืออยู่ไง คอร์ส9ก็มานะฮะ เด็กอะไรเนี่ย โอเคนะครับ ก็ให้เปิดทีเดียวนะนอกนั้นก็ต้องใช้แบบคอร์ส ก็ต้องเติมตังค์หรือเปล่านะครับไม่มั่นใจเหมือนกัน นะครับ น่าจะใช่แหละ นะครับผม อ่ะโอเค อันนี้เข้าเบราว์เซอร์เนาะ นี่น่าจะรับของขวัญ เปลี่ยน background ด้านหลังเอาเปลี่ยนในน้องคนนี้ นี่ก็น่าจะเป็นพวก quest เนาะใช่ไหม All Season Pass นี่อะไรก็ไม่รู้นะไม่อันนี้ Battle Pass อยู่นี่ นะครับ แล้วก็ปึ๊บ quest นะครับทำก็จะได้ deck น่าจะ deck การ์ดพวกนี้ละมั้งเนาะนะครับอ่ะ เราลอง multi ขำๆดูนะครับผมก็ไม่ได้หวังชนะอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า ยังเล่น ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับก่อนจากกันไป นะครับก็ อย่างที่บอกครับใครชอบแนวนี้จัดไปเลยนะครับผมแต่ว่า ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเองสักเท่าไหร่ มาเด้ ซอสคาไปสักอย่างเมื่อกี้
雨音は断罪の調べ。
3325เอาไปก่อนเลยไอ้พวกคอร์สเยอะๆนี่เราปรับไปเลย มา Summon Select Knight เอ้ย Select Knight ก็คืออะไรเนี่ย ตัวนี้ปะเนี่ย ทำอะไรได้ ผมเอ็นแม่งเลยนะครับไม่ลง ชึบ นี่ follow มายังไงต่อ Draw Apollo คืออะไร มันไม่กดที่การแล้วกดใช้อะไรด้วยนะเนี่ยเฮ้ยมาดิมาดิแลกกันไปโอเค ถือว่าคุ้มนะ1แลก2ครับผม point 3 point 3อันนี้ ต้องตีถึง2ครั้งผมลองลงเลยตัวนี้เลย ปึ๊บ draw all ต้องรอเทิร์นหนึ่งใช่ไหมถึงใช้ได้ ตีไม่ได้แล้วอะไรวะ แม่ <coughs>
みんなまとめて大事にするの。
เพื่อน ตาผมละลือ ยังไงดี อ่ะลองเลยแล้วกัน สามารถอะไรออกมาโอเค เอากลายเป็นอ๋อใช้ได้ไม่ใช่ ผมลงเลยแล้วกันครับผมปึ๊บ อย่างน้อยก็เดี๋ยวนะ 1 1 1เราตีนี่ดีกว่า ไปก่อน แล้วก็ตามด้วย มันต้องตีอันนี้เนาะ โอเคไม่เป็นไร ปุ๊บจบเทิร์น Storm อะไรวะ
この夜を分け合って
summon 2ตัวเลยเหรอ มา เอ้ย งี้งอนงี้งอนมาอีกแล้วนะฮะ มา ตีไม่ได้ละสิ ปึ๊บ Restore Defense Your Leader ผมใช้อะไรได้ไหม Evo ไหมอ๋อถ้า Evo มันจะเพิ่มพลังนะ แป๊บหนึ่ง Draw Follow ตรงนี้แล้วกันครับ ปึ๊บ Draw การ์ดไหม ไม่ได้ Draw นะเพราะงั้น ลงไปอีกดีกว่า เอาให้เต็มสนามไปก่อนแล้วก็ตามด้วย2ใช่ไหม2เราวันนี้ตึม2 2 2 1เอาได้ดิ2 1 1 1เอ้ยโอ้โห 1-1เหรอ นี่ 1-1คุ้มอยู่
私めなんて。
อ่ะเราวัดไปเลยครับ นี่ไม่ตีนี่ด้วยเราตี player เลย นะฮะ นะครับดูรอบนี้หมูหรือจ่า เขามีแค่สเก็ตต่อนี่ใหม่แล้ว ดอสองการ์ดเหรอขอสามารถ จะอีโวเพิ่ม6 damage เลยเหรอ อ๋อเพิ่มเป็น6นะ นั่นไงว่าละ เอ้ยโอเคได้กันไป เอ้าตีได้อีกเหรอ มา ไปจ้ะ Destroy อะไรสักอย่างหนึ่ง Destroy เอ้าไม่ตายเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
直進以外はお断り。
นะผมก็เล่นเลยแล้วกันถ้างั้น มา สถานการณ์พลิกแล้วครับผมฝั่งนู้นได้เปรียบ
綺麗な出ないかな。
<laughs> เขาไล่มาเต็มเลย ดูดิ เอาดูดเลือดด้วย เข้า6ยังไงดีล่ะเนี่ยมา แมมมอสเอามากันไว้ก่อน
まっすぐに。
ก็ต้องตีแบบนี้แหละนะครับ ยังไงดีวะ แมมมอสไม่มีอะไรครับนอกจาก10 10รถยังไงก็ถ่ายเนี่ยไอ้นี่มันตีทีก็จบแล้ว โอ้โหเขาใช้ความสามารถเหรอเนี่ย เนี่ยก็คือผมยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับก็มันจะประมาณนี้แหละจะงงๆนะครับผมจะงงๆหมายความว่า แพ้แบบงงๆนะครับเพราะว่าไม่รู้เรื่อง <laughs> ต้องทำความเข้าใจเยอะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ จัดไปนะครับผม มาผมก็ลงนี่แหละคิดอะไรไม่ออก นะฮะ โอเค
であなたを終わらせる。
เห็นไหมเขาตีปุ๊บเราตายเลยทั้งที่เรา มีค่าป้องกัน10นะครับเขารู้ความสามารถของตัวละครเนี่ยก็ตามนั้นเนาะ
みんなまとめて大事にするわ。いただきます。私の技。
ตายแล้ว
諦めはしません。
นะอ่ะประมาณนี้นะครับผม แพ้2เกมเลยกระจอกจริงๆกรูนะครับไปรี match อะไรไม่รีเว้ย ออกแล้วนะครับผมอ่ะก็ไปดู อะไรอื่นกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้ก็ประมาณว่าโปรไฟล์เราแล้วกันเนาะ ก็จะดูได้ว่ามีการ์ด อะไรบ้างไหมเนี่ย นะครับจริงๆก็ต้องจัดการ์ดดีๆแหละนะครับผมเพื่อให้มัน combo อะไรกันนะครับแต่ว่า ไม่รู้การ์ดก็ประมาณนี้นะครับผมนี่โปรไฟล์อยู่นี่ปะโถเมื่อกี้มันแค่ deck อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ranking deck นี่คืออะไรเนี่ย เข้าเว็บเหมือนเดิมนะครับ นะโอเค setting ครับประมาณนี้ เสียงนะ battle นะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะโอเคก็ไม่น่ามีอะไรนะครับประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ ไว้เจอกันใหม่ครับผมไปละ